สวัสดีค่ะสมาชิกรถบ้านทุกท่านคะสำหรับท่านไหนที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานวันนี้มาแนะนำกับ Toyota Vios 1.5E ปี 2006 ค่ะ เกียร์ออโต้สีบรอนซ์รถสวยเดิมทั้งคันสภาพดีมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้รถดีบอกต่อนะคะ รถสวยสภาพดีพร้อมใช้งานเลขไมล์น้อยอยู่ที่ 220,000 กิโลนะคะ ไม่เคยติดแก๊ส สภาพสวยเดิมทั้งคันเจ้าของเก่าดูแลดีมากๆเลยค่ะ ไม่เคยชนนะคะ เดิมโรงงานทั้งคันเบาะหนังสีเทา สภาพยังใหม่มากๆนะคะ วันนี้มาในราคาพิเศษ 99,000 บาทเท่านั้นนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ค่ะ ผ่อนยาวไปถึง 48 เดือนกันเลยทีเดียวนะคะ รถจอดอยู่ที่บางบัวทองค่ะ ท่านไหนที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยากจะมาดูรถมาได้เลยค่ะ หรือโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 063-421-1948 ค่ะ และฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง YouTube รถบ้านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ